ดูดวงราศีและลัคนาราศีธนูนะครับในเดือนกรกฎาคม 68 ชาวราศีธนูและลัคนาธนูครับหลายๆอย่างยัง ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับก็ ความ มั่นคงในชีวิตนะครับหมอแมนมองว่า ยังอยู่ ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับในเกณฑ์มาตรฐานยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก นะครับตัวคุณเองนะครับก็ มีความมุ่งมั่นในการที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่พอสมควรแล้วก็เดือนกรกฎาคมนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย1ถึง17เนี่ยก็เป็นจังหวะที่ดีนะที่คุณจะทำอะไรใหม่ๆจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆหรืออาจจะเป็นเรื่องเก่าก็ได้ที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จมานานแล้วก็มีพลังมี energy ที่จะทำนะครับบางครั้งสิ่งที่ทำเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ perfect 100% นะเราอาจจะคาดหวังเนาะคนเราเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยก็จะคาดหวังทั้งนั้นแหละว่าจะต้องทำออกมาให้มันดีนะครับแต่สำหรับราศีธนูเนี่ยหมอแมนบอกอย่างนี้ครับว่า บางครั้งเราคาดหวังได้แต่ว่า สิ่งที่ เป็นความเป็นจริงเนี่ยผลลัพธ์ที่มันออกมาเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ perfect 100% นะครับอันนี้ก็ต้องเรามองด้วยความเป็นจริงเรามองแล้วก็ทำใจยอมรับมันก่อนนะครับมันไม่ได้แย่มันไม่ได้ถึงขนาดที่ว่า เสียหาย หรือว่าล้มเหลวอะไรแบบนั้น มันสำเร็จครับแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่เรา ต้องการมากกว่านี้อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็นแนวนี้นะครับนี่ธรรมชาติของดาวที่ เป็นปราเกษตรคือมันจะต้องมีอะไรที่มาจุกจิกกวนใจหรือรู้สึกว่ามันไม่ perfect อะนะครับก็จะเป็นแบบนั้นซึ่งไม่ต้องไปซีเรียสนะ คือถือว่าคุณทำได้ดีแล้วนะธนูเนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับครึ่งเดือนแรกอาทิตย์เป็นราชาโชคยังไงก็โดดเด่นแน่นอนนะครับ เกณฑ์ความก้าวหน้าเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกณฑ์ได้แบบประสบความสำเร็จในเรื่องการงานและอาชีพหรือภาพรวมของชีวิตเลยก็ถือว่าดีมากๆนะครับอีกเรื่องนึงที่ ดูดีขึ้นมาก็คือเรื่องของ คู่ครองคนรักด้วย <laughs> คู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนคู่สัญญาอย่างใครที่จะทำธุรกิจเนี่ยนะครับเรื่องหุ้นส่วนคู่สัญญานี้โดดเด่นมากนะครับนะแต่คราวนี้คุณอาจจะวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยให้คุณพยายามแบบ ทำอะไรที่มันทำได้อะแบบเดินเรื่องได้แบบรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ทำให้เต็มที่ นะอะไรมันยากๆเนี่ย พยายามทำซะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับเดี๋ยวการผลิดอกออกผลเนี่ยมันจะผลิดอกออกผลช่วงครึ่งเดือนหลังเลย ครึ่งเดือนหลังอย่างใครจะเซ็นสัญญานะครับใครจะร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจนู่นนี่นั่นนะครับในเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะเห็นน้ำเห็นเนื้อแหละนะครับเห็นหน้าเห็นหลัง กันเยอะเลยนะฮะก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ดำเนินการได้นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ใครจะเซ็นสัญญานะครับจะเข้าไปสมัครงานหรือว่าจะทำธุรกิจนะครับร่วมหุ้นลงทุนอะไรต่างๆเดือนกรกฎาคมนี้สามารถทำได้ทั้งเดือนนะครับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็คนโสดมีเกณฑ์ที่จะพบเจอนะมีเกณฑ์ที่จะพบเจอแต่ว่า คนที่พบเจอเนี่ยก็ให้ระวังนิดนึงให้ระวังการเข้าไปข้องเกี่ยวกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วคนที่เราเจอเนี่ยนะครับอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วอันนี้ต้องระวังนิดนึงหรือในทางกลับกันนะครับเป็นตัวเราเองที่มีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วก็ระมัดระวังนะการไปนิยมชมชอบเผลอไผลนะ <laughs> จิตใจให้กับคนอื่นนะครับก็จะเกิดปัญหาได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันในจุดนี้นะครับในส่วนของคนที่มีคู่แล้วเนี่ยราศีธนูนะหมอแมนมองว่าอาจจะมีกวัดแกว่งกันบ้างอาจจะมีไม่เข้าใจกันบ้างอาจจะมีปัญหามี เรื่องของการกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ท้ายที่สุดแล้วก็สามารถที่จะกลับมาพูดคุยมาสู่ความสัมพันธ์ที่ดีได้นะครับเพราะว่าดาวคู่ครองเนี่ยเดินย้อนหลังมาเป็นเกษตราธิบดีในวันที่19กรกฎาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาอยู่กับดาวเหตุผล อย่างดาวพฤหัสแสดงว่ามันมีเหตุมีผลกันมากขึ้นพูดคุยกันด้วยเหตุผลมากขึ้นนะครับการที่จะต้องลดการใช้อารมณ์ลงเนี่ยอาจจะต้องบอกงี้ว่า ก็อาจจะต้องเป็นชาวราศีธนูเองนะ <laughs> ที่อาจจะต้อง พยายามควบคุมนะสติอารมณ์ตัวเองให้ดีนะครับนะเพราะว่าดาวของคุณเนี่ยเป็นปราเกษตรคือมันไม่สมบูรณ์บางทีเราอาจจะแบบเฮ้ยมีบางอย่างที่ใช้อารมณ์เหนือเหตุผลอะไรก็ว่ากันไปนะก็พยายาม สังเกตตัวเองนะครับแล้วก็ประคับประคองหน่อยนะครับ นั้นเนี่ยความรักการงานเนี่ยประมาณนี้เรื่องการเงินนะครับก็ยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะครับทั้งเดือนเนี่ยดาวการเงินเนี่ยนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอาจจะเป็น อาชีพเก่าๆช่องทางทางการเงินเก่าๆเนี่ยก็ยัง make money ให้กับชาวราศีธนูได้นะครับฝากเตือนนิดเดียวนะครับในช่วงปลายเดือนปลายจริงๆนะครับก็คือวันที่27กรกฎาคมเนี่ย27กรกฎาคมเนี่ยดาวอังคารเนี่ยโคจรยกย้ายนะ ยกย้ายมาเนี่ยเขาดันมาเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวการเงินของราศีธนูนะครับเสาร์อังคารเนี่ยเขาเรียกว่าคู่แตกหักเลยนะ <laughs> เป็นคู่ทะเลาะวิวาทเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะทะเลาะเรื่องอะไรทะเลาะกันเรื่องเงินไง นะครับหรือเงินในกระเป๋ามันทะเลาะกัน <laughs> เงินในกระเป๋าทะเลาะกันนะครับในกระเป๋าอาจจะมีแบบแบงค์500แบงค์พันนะไปพอไปอยู่ด้วยกันปกติอยู่ด้วยกันได้นะในช่วงปลายเดือนเนี่ยเกิดแบงค์500ไม่พอใจแบงค์พันโอ้ยแบงค์พันทำไมแบงค์ใหญ่จังอยู่ในกระเป๋าตังกินเนื้อที่เหลือเกิน ไม่พอใจกันทะเลาะกันเป็นไงแบงค์500บอก อยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่า <laughs> ก็คือเราเนี่ยเป็นคนหยิบตังค์ไปจ่าย ก็คือมีเรื่องเสียเงินนั่นแหละเห็นไหมนี่อธิบายให้เข้าใจนะว่าบางทีดาวก็เป็นคู่ศัตรูกันเนี่ย เงินมันก็ทะเลาะกัน <laughs> มันอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่กระเป๋าเดียวกันไม่ได้นะก็ต้องจ่ายไป ก็ไปเลยเป็นเรื่องเสียเงินไงนั่นแหละเรื่องเสียเงินเนี่ยมีได้หลายสาเหตุเลยนะครับบางทีอาจจะ มาด้วยเรื่องของ ซื้อของอะไรใหม่ๆนะหรือว่า ถ้าเกิดคนโสดนะเพิ่งเจอคนใหม่ๆเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้ เงินเนี่ยไปกับความรักครั้งนี้เยอะหน่อย <laughs> เยอะหน่อย นะกินตัง ดีจังเลย <laughs> นะครับ รักใหม่เนี่ยกินตังดีจังเลยนะครับก็อาจจะเป็นแนวนั้นนะครับก็พยายาม บริหารจัดการให้ดีแล้วกันในช่วงปลายเดือนแต่ทั้งเดือนเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกนะครับจะมีปัญหาช่วงปลายเดือนเท่านั้นเองคือประมาณสัก27เป็นต้นไป27กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพและโชคลาภนะ เรื่องของสุขภาพเนี่ยดาวที่เป็นปราเกษตรเนี่ย ก็อาจจะมี เรื่องของสุขภาพแต่เป็นโรคเก่าโรคเรื้อรังโรคประจำตัวนะครับมันไม่ได้มีอะไรที่แบบรุนแรงมากนะแต่เป็นเรื่องโรคประจำตัวอาการที่แบบเราเป็นมานะแต่เก่าก่อนนะครับที่ไม่หายสักทีบางคนอาจจะเป็นแบบภูมิแพ้บางคนแบบเนี่ยเรื่องทางเดินหายใจบางคนเรื่องกระเพาะนะบางคนเป็นเรื่องแบบ ปอดหรือตับอะไรต่างๆเนี่ยที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับก็ ดูแลตัวเองแล้วกันนะดูแลตัวเองดูแลสุขภาพอย่าให้มันทรุดโทรมไปนะครับ ส่วนเรื่องของโชคลาภเนี่ยนะครับโชคลาภราศีธนูเนี่ยในวันที่1เนี่ยก็พอที่จะมีลุ้นนะ พอที่จะมีลุ้นอยู่นะครับหมอแมนก็ทำคลิปลงไว้ให้แล้วนะจัดอันดับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนในวันที่16เราค่อยมาลุ้นกันนะครับแต่หมอแมน ดูจากเอาง่ายๆว่า ดูจากตรงนี้คร่าวๆนะภาพรวมคร่าวๆเลยวันที่16เนี่ยดาวโชคลาภเนี่ยอย่างดาวศุกร์ปรากฏว่าเขาโคจรเข้าสู่ภพอริเนาะคือเป็นเกษตรนะแต่อยู่ในภพอริหมอแมนมองว่าชาวราศีธนูเนี่ยจะสามารถ ในช่วงวันที่16นะในงวด16เนี่ยลาภลอยอาจจะไม่เด่นแต่ว่าจะไปโดดเด่นในเรื่องของการแสวงหาลาภผลด้วยตัวเองมากกว่านะครับก็คือลักษณะที่ว่าต้องออกแรงออก พลังนิดนึงพลังกายพลังใจออกแรงออกความคิดถึงจะได้ตังมา <laughs> นะครับอาจจะไม่ได้แบบเด่นลาภลอยสักเท่าไหร่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับก็ประมาณนี้นี่คือทั้งหมดของดวงชะตาราศีธนูในเดือนกรกฎาคม68ครับ